สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอโคกสำโรงนะคะ เป็นฟาร์มไก่ 16 หลังนะคะ จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ฟาร์มไก่ 16 หลังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูอัปเดตหน้างานกันนะคะ ว่าเขาติดตั้งกันไปถึงไหนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคิดเองนะคะ ว่าตอนนี้น่าจะได้สัก 70-80% แล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะคะว่า1โปรเจกต์ของเรานี้นะคะ เรามีการทำงานยังไงกันบ้างนะคะ แล้วช่างติดตั้งกันไปยังไงนะคะ ติดตั้งถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันเลย ตามมาเลยจ้า เอาละค่ะ เราก็มาถึงในโรงเรือนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปคุยนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ กับทีมงานนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ การุณนะคะ ยกทัพมาเลยค่ะ มากันทั้งฝ่ายขายแล้วก็มากันทั้งทีมบริการนะคะ เดี๋ยวเราพาไปพูดคุยกับเขาสักเล็กน้อยตามมาเลยจ้ะ ทำอะไรกันอยู่คะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นพี่เจี๊ยบนะคะ ก็คือเป็นเซลล์นะคะของการุณที่ดูแลโปรเจกต์นี้นะคะพี่เจี๊ยบคะโปรเจกต์นี้นะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
16 คูณ 120ค่ะ
แล้วมีจำนวนทั้งหมดกี่หลังคะ
16 หลังค่ะ
โอ้โห big project ของปีนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ไหมคะ
โอเคแล้วตอนนี้นะคะผลงานตอนนี้ที่เราติดตั้งกันไปแล้วเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้นะคะก็หน้างานนะคะก็ประมาณ 90% แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
ใช่ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ เราก็จะค้างกันอยู่ตรงลายน้ำกับไซโลเนาะตอนนี้ค่ะลายน้ำเราอะค่ะ ขึ้นลายเรียบร้อยแล้วทุกหลังนะคะ
อ๋อติดลายน้ำแบบนี้
ใช่
ติดตั้งแล้วเรียบร้อยไซโลก็ยกตั้งเรียบร้อยโอ้โห
ใช่ค่ะ ไซโลเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูไซโลกันนะคะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ติดตั้งกันไปถึง 90% แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะก็จะได้ลงไก่นะคะเลี้ยงแล้วค่ะวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะไปดูไซโลกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่กับช่างสมชาย นะคะ ตอนนี้อยู่กันที่หน้าพระเอกของฟาร์มนะคะ เดี๋ยวให้ช่างสมชายนะคะ อธิบายนิดนึงนะคะ ว่าฟาร์มนี้ใช้พัดลมรุ่นไหนคะ
ครับ อันนี้เป็นฟาร์มเนาะรุ่นใหม่ ใช้พัดลมรุ่นใหม่ของ มุนเตอร์นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแรงครึ่ง ไม่มีชัตเตอร์ แต่ใช้แบบปีกผีเสื้อในการปิดเปิด
อ่า
เพื่อให้แรงลมเนี่ยมันได้ดีกว่า ไม่มีการปะทะ
ค่ะ
การออกของลมก็จะมาตรงๆเลย การเปิดของผีเสื้อก็
อ๋อ
มันจะเปิดบอกมาตรงกลางพอดีนะครับ แรงลม
ก็คือปีกด้านข้างตรงนี้ตอนเปิดใช้งานเนี่ยเขาจะเปิดปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ มันทำให้แรงลมเนี่ยมันออกไป ได้เยอะกว่า ไม่มีแรงปะทะ
ออกไปตรงๆนี้เลยไม่มีบานเกล็ดมากั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เนาะ
อ๋อค่ะอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็น Shuttle Flight นะครับของมุนเตอร์เป็นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเลยครับ
ค่ะ
แรงลมดีมากครับตัวนี้ลองแล้ว
อ๋ออันนี้ขอเป็นอีกรุ่นหนึ่งของยูโรเม่
ใช่ครับ
ของบริษัทมุนเตอร์นะคะ
ครับมุนเตอร์นะครับ
อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะช่างสมชาย
อันนี้เป็น 55 นิ้วนะครับ
โอ้โหใหญ่มากนะคะ
อันนี้ใหญ่แรงลมแบบสุดยอดตัวนี้ครับเหลือเฟือ
โอ้โหใช่ค่ะ
ขนาดโรงเรือนอันนี้ก็คือ 120 คูณ 16 ใช้ 10 ตัวเหลือเฟือเลย
ตัวนี้คือคำนวณแล้วว่าต้องใช้ที่พัดลม10 ตัวไซส์นี้
ใช่ครับเหลือเฟือ อันนี้นะครับ
16คูณ120เนี่ยถือ10ตัวเนี่ยถือว่าน้อยมากนะคะเป็นการแบบ save จำนวนตัวลงนะคะ
ใช่น้อยครับ ใช่ จะลดจำนวนพัดลมจากรุ่นเก่าๆรุ่น
อ๋อใช่ค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ แรงลมไม่ต้องพูดถึง ลองดูได้ครับ ลองเปิดดูแล้วแกบนี่
โอ้โหนี่สภาพหัวเนี่ยค่ะ
<laughs>
โดนดูดมาหมดแล้วค่ะเนี่ย
อันนี้ดีครับ การเปิดไม่ต้องมารอแบบตัวที่มีบานเกล็ดหรือชัตเตอร์ที่ว่า พอใช้ไปนานๆมันจะมีฝุ่นเกาะ
อ่า
ทำให้ตัวชัตเตอร์เนี่ยหรือบานเกล็ดมันเนี่ยกางไม่สุด
ติด ไม่ปิดมั่ง
พอกางไม่สุดปุ๊บการเป็นแรงลมเกิดการปะทะ
อ๋อ
แต่อย่างเงี้ยโอกาส น้อยครับ ปีกเปิดเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืมโอเคแล้วก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรกลวยใช่ไหมคะตัวนี้
กลวยก็
กลวยส่งลมเป็นวัสดุอะไรอะคะ
เป็นคล้ายๆตัว คล้ายๆ PVC เนาะ
เป็นเหมือน PPE ไหม
พวก PE อย่างเงี้ยครับ
PE อย่างเงี้ยเนาะที่แบบ
ไม่เป็นสนิมตัวนี้ไม่เป็นสนิมแน่นอน
ข้อดีของเขาเลยนะคะ
ข้อดีไม่เป็นสนิมนะครับ
ใช่โอ้โหนี่นะคะใหญ่จริงนะคะใหญ่จริงนี่ยืนอยู่ใกล้ๆนี่เราสองคนดูตัวเล็กไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณช่างสมชายมากเลยแล้วหลังจากนี้นะคะมีตัวพัดลมแล้วมันก็ต้องมีตู้ควบคุมใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวไปดูตู้ควบคุมของเราได้ครับเราทำสวยงามครับ
ช่างสมชายวายเอง
ใช่ครับไปดูได้เลยครับ
โอ้โหทีมงานของเราวายกันเองเดี๋ยวเราไปชมกัน
เรามีทีมงานของเรามีทีมงานพร้อมทุกอย่างครับ
ได้เลยเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะไป
ครับ ครับ
ห้องควบคุมนะคะ เดี๋ยวเราให้น้าสมชายอธิบายแต่ละตู้กันเลยมา
ครับมาดูตู้ควบคุมของเรานะครับ คุมพัดลม อันนี้ก็จะมีคุมทั้งพัดลม มีแสงสว่าง มีฮีตเตอร์นะครับ ดูในตู้ของเราก็จะมี พร้อม มีตัวเช็คเฟส มีฟิวส์ตัวนี้มีบายพาส ในกรณีที่ตัวเช็คเฟสเสียก็มีบายพาสให้ ทำงานได้ มีพัดลมอยู่ 5 ตัวนะครับ มีเบรกเกอร์แยก แต่ละชุดด้วยครับ มีชุดเบรกเกอร์คุมแสงสว่าง มีชุดคุมแสงสว่างนะครับ อันนี้มี timer สำหรับ ในกรณีไฟดับแล้วไฟมาพัดลมจะไม่ติดพร้อมกันเนาะของเรามีชุดนี้ดูการวายของเรา สวยงามครับ มี หน้าตู้ก็จะมีทั้ง มีเช็คโวลต์มี selector โวลต์ให้นะครับ แสดงฐานะให้ ว่า ไฟมาเท่าไรแรงดันเท่าไหร่อันนี้เราเช็คให้นะครับ เอาอย่างนี้สมมุติว่าโรงเรือนขนาดเนี้ย16คูณ120พัดลม10ตัว เดี๋ยวนี้เราไม่ทำเป็น1ตู้แล้วนะครับ เราจะทำเป็น2ตู้ เพราะว่าในกรณีตู้ใดตู้หนึ่งดับยังเหลืออีก1ตู้ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆ จะทำแบบนี้หมดแล้วครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ
และนี่นะคะก็คือทั้งหมด 16 หลังในวันนี้นะคะ ที่เรามาอัปเดตหน้างานกันนะคะ ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ ฟาร์มไก่เนื้อนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะ โปรเจกต์ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังมีโปรเจกต์ที่กำลังจะทำนะคะ ให้การุณบราเธอร์ได้บริการนะคะ เราจะไปวัดกันถึงหน้างานของท่านเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ง่าย ๆนะคะ ใน Line แอดนะคะ Line Official นะคะ @KAROON แล้วตามด้วยเลข 1 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ @KAROON แล้วตามด้วยเลข 1 ค่ะ และหรือว่านะคะถ้าไม่สะดวกทางนั้นนะคะ ฉันสะดวกคุยนะคะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ 036 692 700 นะคะ 036 692 700 ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย